หวัดดีพี่น้อง FC ไทบ้านท่ายมทุกทุกคนนะพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งซ้ายพี่น้องฝั่งขวา หรือว่าจะเป็นพี่น้องทางต่างประเทศก็ดีพี่น้องเนาะไทบ้านท่ายมก็ขอสวัสดีทุกทุกคนนะพี่น้องเด้อ <laughs> เอาใกล้เลยพี่น้องใกล้เลยเด้อนะ คอนเสิร์ตผูกแขนเอิ้นขวัญน้องคำหล้าเฮาพี่น้อง <laughs> วันที่30มิถุนาบ่พี่น้อง โอ้ซื้อคอนเสิร์ตพี่น้องซื้อคอนเสิร์ตม่วนนะ ผมว่าซื้อคอนเสิร์ตมันม่วนเนี่ยก็มีความหมายพี่น้องนะผูกแขนเอิ้นขวัญพี่น้องนะก็ต้องขออนุญาตเด้อ <laughs> ขออนุญาต ครับซื้อคอนเสิร์ตเพิ่นแน่พี่น้องนะผมนำเอาซื้อคอนเสิร์ตมาเป็นซื้อเพลงพี่น้อง <laughs> มาเป็นซื้อเพลงถึงผมแต่งมื้อนี้แล้วพี่น้องนะ กับบ่สมบูรณ์แบบดอกพี่น้องนะแต่อยากแต่ง <laughs> เห็นซื้อเพลงมันมีความหมายพี่น้องนะไอเห็นซื้อไอ้ คอนเสิร์ตเพิ่นมันมีความหมายหลายพี่น้องนะผูกแขนเอิ้นขวัญผมก็เลยแต่งขึ้นมาซื้อเพลงกับซื้อว่าผูกแขนเอิ้นขวัญนี่กันพี่น้อง <laughs> จังมาลองฟังเบิ่งว่าเรื่องเล่ามันจะเป็นจังไดพี่น้องเนาะ เอาเป็นคอนเสิร์ต เป็นคอนเสิร์ตตั้งไข่ก็ว่าได้นะพี่น้องเนาะเป็นคอนเสิร์ตตั้งไข่ก็ว่าได้พี่น้องเด้ออย่ากะเสียว่า สิได้รับแห้งสนับสนุนจากพ่อแม่แม่เช่นเคยหรือว่าอาจจะหลายกว่าเก่าก็ได้เนาะพี่น้องเนาะไปผูกแขนลูกหลานเนาะพี่น้อง <laughs> ผูกแขนเอื้อนขวัญให้ลูกให้หลานเนาะพี่น้องนะ ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตตั้งไข่หรือว่าคอนเสิร์ตตั้งหลักเบาเสือพี่น้องนะ หลังจากผ่าน เรื่องในไล่เรื่องก็ถือว่าไล่ละพี่น้องนะก็ถือว่าหนักละนะหนักหนักหนักในชีวิตละพี่น้องนะหนักสุดเด้อพี่น้องนะ ถ้าคนบ่เคยเจอครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องแต่ว่าถ้าคนเคยเข้าไปอยู่ในจุดนั้นเนี่ย สิรู้เลยว่ามันหนักพี่น้องหนักมันเป็นหนักนะแต่มันก็ต้อง แบบใดล่ะพี่น้อง มันก็ต้องเข้าไปสดใส <laughs> มันก็ไปสดใสสิ่งที่เฮาทำพี่น้องสิ่งที่เฮาทำสิ่งที่เฮาเฮ็ดพลาด มันเป็นลิขิตไปแล้วพี่น้องเขาลิขิตทำไปแล้วล่ะมันหนีบ่พ้นความบ่ผิดดอก <laughs> นะ ก็เลยจะขอเอาขออนุญาตขออนุญาตเอาซื้อคอนเสิร์ตนะผูกแขนเอื้อนขวัญมาเป็นซื้อเพลงพี่น้อง <laughs> นะเอามาลองฟังเบิ่งพี่น้องมาลองฟังเบิ่งนะ พุ่มพานบายสีสู่ขวัญ มาพร้อมหน้ากันแล้วบ่ลูกหลานเอ่ย เสียงพ่อใหญ่จำบ้านเฮาเพิ่นเอื้อนเอ่ย ผูกแขนเอิ้นขวัญลูกหลานให้คืนมา มาเด้อมาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ยให้เจ้ากลับคืนมา ขวัญของเจ้านี้เข้าดงเข้าป่า ให้กลับคืนมาสาเด้อขวัญเอ๋ย มาเด้อ มาเด้อขวัญเอ๋ย มาเด้อขวัญเอ๋ย ให้เจ้ากลับมาไวๆ ขวัญของเจ้านี้เตลิดไปไส ไปเมืองไทยเมืองใต้เมืองลาง อยู่ไสกะซ่างกะให้เจ้ากลับคืนมา พ่อแม่ถ้าผูกแขนอยู่เด้อนาง ฝ้ายผูกแขนแม่ของเจ้ายังคอยทาง ขึ้นมาเด้อนาง ขึ้นมาเด้อขวัญเอ๋ย มาเด้อ มาเด้อขวัญเอ๋ย มาเด้อขวัญเอ๋ย ฟ้าวขึ้นมาเด้อนาง ฝ้ายผูกแขนพ่อแม่เจ้ายังคอยทาง กลับมาเด้อนาง กลับมาเด้อนาง พ่อแม่เจ้ายังคอยอยู่ เอามาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย เอามาเด้อขวัญเอ้ย <laughs> บ่แม่นขวัญหน้าซีพี่น้องนะ ขวัญลูกขวัญหลานพี่น้องนะ เอาพี่น้อง สิ่งร้ายๆก็ผ่านพ้นไปพี่น้อง ต่อไปก็รับแต่สิ่งใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ข่าวร้ายๆมันก็ธรรมดาพี่น้อง มรสุมชีวิตนะ มรสุม เพราะถือว่ามันเป็นมรสุมชีวิตพี่น้อง มันก็คือฟ้าเนี่ยล่ะเพื่อนน้องนะ บางมื้อฟ้าก็แจ้ง บางมื้อฟ้าก็ครึ้ม <laughs> คือมันเอานิยายกับมันบ่ได้พี่น้องนะ แล้วแต่ลิขิตชีวิตมันสิเป็นไปพี่น้องนะ มื้อฟ้ามันปลอดโปร่งมันก็มีหลายพี่น้องนะ มื้อฟ้ามันครึ้มมันก็มี บางเทื่อครึ้มเป็นตาย้านซ้ำบ่ตกก็มีพี่น้อง <laughs> บางเทื่อฮ้องแฮงบึ้มบึ้มบั้มเป็นตาย้าน แต่มันก็บ่ตกพี่น้องเนาะ มันก็เป็นธรรมชาติพี่น้องนะ ซึ่งเฮาไปลิขิตฝืนบ่ได้ดอกพี่น้อง ฝืนบ่ได้นะ ฝืนบ่ได้นะ แต่สิ่งที่ฝืนได้อยู่นี่ก็คือฝืน <laughs> คือฝืนจัดนะ <laughs> จัดคอนเสิร์ตนี่แหละพี่น้องนะ แม่นฟ้าฝนสิตก ก็ต้องฝืนจัดให้มันได้นะ <laughs> บางเทื่อบางทีเฮาก็ต้องแข่งกับธรรมชาติจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ คอนเสิร์ตน้องคำหล้าของเฮา วันที่ 30 มิถุนายนนี่พี่น้อง คอนเสิร์ตผูกแขนเอิ้นขวัญนะ โอ้ ชื่อม่วนพี่น้องนะ ชื่อคอนเสิร์ตม่วนหลาย ชื่อคอนเสิร์ตม่วนแล้วก็มีความหมายพี่น้องนะ ผูกแขนเอิ้นขวัญให้ลูกให้หลาน รับแต่สิ่งใหม่ๆล่ะพี่น้องต่อไปนะ แล้วก็ ผมคิดว่าเนาะคาดว่าเนาะอนาคตทางหน้า ก็อาจจะมีทางฝั่งไทยแม่พี่น้องเนาะแต่นั่นมันเป็นเรื่องของอนาคตพี่น้องมันเป็นเรื่องของอนาคตนะพี่น้องเนาะแต่ว่าผมคิดว่ามันต้องมีพี่น้อง <laughs> มันต้องมีสักวันแม่นบ่ล่ะต้องมีสักวันแม่นบ่ <laughs> มันต้องมีพี่น้องมันต้องมี คือตอนนี้เขาตั้งหลักซะก่อนแม่นบ่เขาตั้งหลักซะก่อน เนี่ยเป็นห่วงก็เป็นห่วงตั้งแต่ อินเทอร์เน็ตนี่ยังนั่นล่ะพี่น้องเนาะ ย่านมันบ่เสถียรเนาะแต่ถ้าเสถียรเน็ตเสถียรดีๆก็โอ้ย นะจัดอยู่ทางฝั่งลาวครับ สะดวกโยทินเนาะพี่น้องเนี่ยก็ต้องป้องกันไปหลายๆอย่างเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อย่าให้มันเหตุเกิดอย่าให้มันเกิดเหตุซ้ำนะ อยู่ฝั่งไหนก็มีกันนะ <laughs> อยู่ฝั่งไหนมันก็มีพี่น้องนะ บ่ว่าแต่ฝั่งไทยฝั่งลาวนะให้เฮ็ดอิหยังให้มันรัดกุมไว้พี่น้องอย่าให้เขาเจ้าไปแจ้งได้นะ อย่าให้มันบทเรียนไปซ้ำซากนะ ก็เอากำลังใจซอยเอากำลังใจซอยน้องคำหล้านะให้สู้ บ่สู้บ่ได้ <laughs> บ่สู้บ่ได้ชีวิตนี้มันต้องสู้นะ เพราะว่าเขาได้เดินมาเส้นทางเส้นนี้แล้ว เขาได้เดินมาเส้นทางเส้นนี้แล้วนะเอาต้องไปให้มันสุดเลย <laughs> ไปให้มันสุดไปบ้าง ว่าสุดหมายปลายทางมันสุดแล้วมันจะเป็นยังไง <laughs> ไปให้มันสุดๆเบิ่งแม่นบ่ เอามันจะไปนั่น เอาให้สุดเลยใส่ๆเขาก็สู้แล้ว นะสู้ให้มันถึงที่สุด นะ ขันคนบ่สู้บ่รู้จักดอกพี่น้องบ้าที่แพ้หรือสีชนะแม่นบ่ล่ะ คือลางคนลางคนพี่น้อง นั่งคิดอยู่หั่นละคิดว่าสิเฮ็ด แต่ว่าก็บ่เฮ็ด บ่ลงมือทำจักเที่ย ผลลัพธ์ มันก็เป็นศูนย์พี่น้องนะ แต่ถ้าเฮาคิดแล้วเฮาลงมือทำ เฮาบ่ฮู้ดอกว่ามันสิประสบความสำเร็จหรือมันสิบ่ประสบความสำเร็จแต่ว่าเฮาก็ก้าวไปเด้ เฮาสามารถได้ก้าวไปอีกก้าวนึง เฮาจะได้ไปพิสูจน์เจ้าของนำพี่น้อง อย่าไปมั่วนั่งคิดอยู่พี่น้องอีหยังก็ได้เนาะลงมือทำเลยพี่น้องนะลงมือเฮ็ดรถนะเฮ็ดเบิ่งพี่น้องเฮ็ดเบิ่งก่อน เฮ็ดเบิ่งก่อนจังค่อยว่าเฮ็ดบ่ได้เนาะ บ่แม่นบ่ทันเฮ็ดแล้วก็ว่าบ่เฮ็ดบ่ได้แล้วมันบ่แม่นพี่น้องนะ <laughs> ลงมือเฮ็ดเบิ่งก่อน ลงมือเฮ็ดเบิ่งซะก่อนเฮ็ดหยังก็ตามพี่น้องเฮ็ดหยังก็ตามเนาะ คือผมนี่นะพี่น้องเฮ็ดเอาตัวอย่างไงพี่น้องนะ ตอนแรกเฮ็ด YouTube ใหม่ๆพี่น้อง มันสิมีผู้เบิ่งเฮาบ่แม่นบ่ล่ะ ลงไปเฮ็ดไปเบิ่ง5คน10คน2คน3คนนะ นั่นก็ถือว่าเขาสำเร็จแล้วเด้พี่น้องมีคนเบิ่งฮอด2คนเนี่ยถือว่าเจ๋งเดี๋ยวดีแล้วพี่น้องแม่นบ่ล่ะ <laughs> ก็จนมาฮอดมื้อนี้ก็มีคนเบิ่งก็หลักร้อยหลักพันก็ถือว่าดีพี่น้องนะซ้ำนี่ก็ภูมิใจแล้วพี่น้องนะบ่ได้หยังมากมายพี่น้องนะ <laughs> บ่ได้หยังมากมายนะ ขอให้ได้มา พบปะกับพี่ๆน้องๆนะ ซึ่งเฮาอยู่คนละมุมโลกเลยพี่น้อง <laughs> อีหลีบางคนก็อยู่เหนืออยู่ใต้อยู่ทุกทิศทางพี่น้องนะเฮาได้มาพ้อกันได้มาเว้ามาคุยกันในโลกออนไลน์ ได้มาเจอกันในโลกอินเทอร์เน็ต นะ มันก็เป็นความผูกพันดีๆพี่น้องนะเป็นความผูกพันทางใจพี่น้องเป็นความผูกพันทางใจ มันคล้ายๆกับว่าหมู่เฮาคุ้นเคยกันมาโดนๆแล้วไหมพี่น้อง <laughs> นะผมรู้สึกแบบนั้นพี่น้องผมรู้สึกแบบนั้นนะ เอามอบแต่สิ่งดีๆให้กันเนาะพี่น้องเนาะมอบแต่สิ่งดีๆมอบแต่กำลังใจให้กันพี่น้องเด้อ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนพี่น้องเด้อคนที่ใดกำลังท้อกำลังถอยอยู่ก็ ก็อย่าท้ออย่าถอยพี่น้องเนาะ มันบ่แม่นลำบากแต่เฮาพี่น้อง คนอื่นที่เขาลำบากกว่าเฮามันก็มีพี่น้องเนาะ เอาพี่น้อง สุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้องมีความสุข ความเจริญนะพี่น้องเด้อ ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีกินแซ่บพี่น้อง อยู่ดีกินแซ่บ อย่าเจ็บ อย่าจนพี่น้องเนาะ เอาฝากนำแน่พี่น้อง ฝากเข้าไปสับข่าสับตะไคร้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อ สับข่าสับตะไคร้ใบมะกรูดหัวหอมพี่น้อง <laughs> เอาสุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขพี่น้องเนาะ เอาสำบายดีพี่น้อง สำบายดี สวัสดีครับ จั่งค่อยพ้อกันใหม่พี่น้อง จั่งค่อยพ้อกันใหม่